ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูการเก็บเบอร์รี่ป่าทั้งในฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนแล้วนะคะ ในส่วนของฟินแลนด์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ สถาบันทรัพยากรธรรมชาติของฟินแลนด์ก็ได้แจ้งมาค่ะว่าจากผลการสำรวจของเจ้าหน้าที่ในปีนี้ก็พบว่าเบอร์รี่ป่าทั่วทุกภูมิภาคของฟินแลนด์นั้น ทั้งบิลเบอร์รี่หรือว่าที่ชอบเรียกกันว่าบลูเบอร์รี่ป่านะคะ แล้วก็ลิงงอนเบอร์รี่ ปีนี้นั้นอุดมสมบูรณ์มากถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากสภาพภูมิอากาศที่ค่อนข้างจะเอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของเบอร์รี่ป่าในปีนี้ และทางสถาบันทรัพยากรธรรมชาติของฟินแลนด์ก็ยังได้ระบุอีกด้วยนะคะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ป่าในภูมิภาคตะวันออก ตะวันตก ภาคกลาง และทางตอนเหนือของฟินแลนด์ ในปีนี้เบอร์รี่ป่านั้นก็จะให้ผลผลิตมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนทางตอนใต้ของประเทศนั้นก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดีเช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่มากเท่ากับภูมิภาคอื่นๆ โดยปกติแล้วผลบิลเบอร์รี่หรือว่าบลูเบอร์รี่ป่านั้นก็จะสุกก่อนผลลิงงอนเบอร์รี่ค่ะสำหรับปีนี้นั้นจากผลการสำรวจของเจ้าหน้าที่สถาบันทรัพยากรธรรมชาติของฟินแลนด์ก็ได้แจ้งค่ะว่าผลลิงงอนเบอร์รี่นั้นผลิดอกแล้วก็ติดผลจำนวนมาก ซึ่งก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะในเขตกันตาฮาเม ซาโว นอร์ทการาเลีย ไกนู และภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของฟินแลนด์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ระบุนะคะว่าในเขตพื้นที่เหล่านี้นั้นก็จะมีผลผลิตของลิงงอนเบอร์รี่ให้ได้เก็บเกี่ยวกันเป็นจำนวนมากสำหรับฤดูกาลปีนี้ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังได้ออกมาเตือนผู้ที่ต้องการเข้าป่าเก็บเบอร์รี่รวมถึงเก็บเห็ดว่าให้คำนึงถึงความปลอดภัยด้วย ควรพกโทรศัพท์มือถือและที่ชาร์จสำรองแบบพกพาหรือว่า power bank รวมไปถึงไฟฉายด้วย และที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ บุคคลที่จะเข้าป่าในฟินแลนด์ ควรติดตั้งแอปพลิเคชันฉุกเฉิน หนึ่งหนึ่งสอง ของฟินแลนด์ไว้ในมือถือของท่านด้วยค่ะ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในป่า ท่านก็จะสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของฟินแลนด์ผ่านแอปพลิเคชัน หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อขอความช่วยเหลือได้ค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแรงงานไทยทุกท่านคนที่ตัดสินใจมาทำงานนี้ที่ฟินแลนด์ รวมไปถึงสวีเดนด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินกำไรกลับบ้านกันเยอะๆทุกคนเลยค่ะ งานเก็บเบอร์รี่ป่าทั้งในฟินแลนด์และสวีเดนนั้นเป็นงานที่ยากลำบากมาก ก็อยากจะให้พี่น้องแรงงานไทยทุกท่าน โปรดศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆกันให้ดีๆก่อนตัดสินใจมาที่นี่กันนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปนั้นเราก็ยังจะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์มาบอกเล่าให้กับพี่น้องแรงงานไทยได้ทราบกันอีกเป็นระยะๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง SnowLand FinnThai ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราในการจัดทำคลิปมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ